อ่าเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกมในงบ สามหมื่น บาทกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยทำมาต้อนรับเจ้า RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเจ้า RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยจริงๆก็เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันเนอะนะครับ ถ้านับวันนี้ผมลงคลิปนะ แต่ถ้านับตอนนี้ก็คือเมื่อวานนะครับ ซึ่งก็เพิ่งออกนะครับ ตอนนี้มีผล test น้อยมากนะครับ จาก User Benchmark มีคน test ไปแล้ว เมื่อตอนเที่ยงของวันที่สามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสอง คนนะครับ แล้วก็อีกเดี๋ยวก็คงจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีผล test ไม่เยอะมากนะครับ เลยมาเริ่มกันที่งบ สามหมื่น ก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะใช้ Ryzen Gen ห้า test กันเยอะนะครับ ซึ่งการ์ดจอที่เราจะใช้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ เป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ผมขอกดเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อมีตัวซีรีส์ที่ถูกกว่าพวกนี้ออกมานะครับ คือปัจจุบันมันยังออกมาไม่ครบนะครับ รวมถึงใน Shopee เนี่ยยังมาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าราคามันจะถูกกว่ามากๆนะครับ แล้วก็ในช่วง เอ่อ เดือนนี้นะครับ เดือนนี้วันที่ สิบสอง นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเป็นช่วงเซลล์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็จะมีใน Lazada ด้วยนะครับ ก็เช็คราคาดีๆว่าเว็บไหนเนี่ยมันถูกกว่ากัน ซึ่งผมก็จะแนะนำให้ซื้อออนไลน์กว่ามากๆนะครับ เอาแค่ช่วงเนี้ย ช่วงนี้มันจะมีพวกโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เนอะ แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมไม่รู้ว่ามันมีจริงเปล่า หรือมันมีเยอะแค่ไหน เพราะผมเองก็ไม่เคยกดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็กดได้บ่อยๆนะครับ ก็มักจะซื้อทุกครั้งอะนะครับ เฉพาะตอนที่ผมกดโค้ดตรงนี้ได้ ผมก็ค่อยซื้อทีนึงชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย วันละชิ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งรวมๆแล้วอะในหนึ่งสเปคนี่มันก็สามารถประหยัดงบไปได้เยอะมากเลยนะ ห้าหกพัน ได้นะครับ อย่างตอนผมซื้อมือถือใหม่นะครับ มือถือประมาณ หมื่นสี่พัน ผมซื้อในราคาประมาณ หมื่นหนึ่ง ซึ่งมันเออ มันคุ้มมาก มันลดไปเยอะมากเลยนะนะครับ ดังนั้นแล้วก็เลยแนะนำให้ซื้อออนไลน์นะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์สำหรับทุกๆตัวเลยนะครับ สามารถหาซื้อกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ แต่ตัวไหนที่ไม่มีอย่าง สามศูนย์หกศูนย์ Ti อย่างเงี้ย ตอนนี้ยังเข้ามาใน Shopee ไม่ครบทุกรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วราคานี่จะมีแต่ตัวท็อปๆนะครับ ราคาประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันมีตัวถูกๆเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็ให้เขาเริ่มตัดราคากันบ้างนะครับ ส่วน ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้เป็น Ryzen นะครับ Gen ห้า อยู่แล้วนะครับ เอ่อ ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วคุณสามารถลดงบโดยใช้เป็น Ryzen ห้า สามหกศูนย์ ได้นะครับ ซึ่งความแรงมันก็จะใกล้ๆเคียงกันนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้เนี่ย frame rate มันจะได้มากกว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ดังนั้นแล้วผมจะแนะนำตัวนี้มากกว่า แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีงบ สามหมื่น คุณมีงบประมาณ สองหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย อยากจะลดงบ ลดตรงไหนดี ก็แนะนำให้ตัดเป็น Ryzen ห้า สามหกศูนย์ แทนได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันก็ลื่นเหมือนกันนะ นะครับ แล้วก็สามารถ ใส่การ์ดจอตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ จะใส่ สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ก็ได้ แค่ frame rate มันจะลดลงนะครับ มันจะดูน้อยลงเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์ แต่ว่ามันก็ไม่ได้คอขวดอะไรนะครับ คุณจะใส่การ์ดจอแรงแค่ไหน มันก็สามารถเล่นได้ลื่นๆอยู่ดีนะครับ ใน gen นี้นะนะครับ ส่วนเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดก็จะใช้เป็น บี ห้าศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี นะครับ หรือใครที่ลดงบสามารถใช้ บี สี่ห้าศูนย์ ได้นะครับ ก็ดูตัวที่รองรับ Gen ห้า ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วน แรม เนี่ย แรมจะใช้เป็น แรม สิบหก กิกนะครับ บัส สามพันสองร้อย อ่ะ ตัวนี้นะครับ ในระดับนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีความจำเป็นมากเท่าไหร่นะครับ ที่จะใช้ สามสิบสอง กิก เพราะว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันโอเคกับ เกมในระดับ ทู เค Ultra มากนะครับ แต่ว่ามันก็จะยังอยู่ในระดับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะครับ ถ้าคุณเล่น โฟร์ เค อย่างเงี้ย แล้วคุณปรับ Ultra ด้วย หรือว่าปรับแบบเกือบสุดอะ ตัวนี้ไม่น่าไหวนะครับ คืออาจจะโอเคพอได้ถ้าคุณเล่นที่ประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ผมคิดว่าสมัยนี้น่าจะเล็งกันประมาณต่ำๆก็สัก สี่สิบห้าสิบ แล้วแหละนะครับ แต่แล้วผมคิดว่าตัวนี้เนี่ย โฟร์ เค ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่มันเล่นได้นะ สามสิบ เฟรม ถ้าใครโอเคก็สามารถจัดได้นะครับ แล้วก็แนะนำให้เพิ่มแรมอีกสักชุดหนึ่ง จะได้มีพอสำหรับ โฟร์ เค นะ แต่ว่าถ้าเป็น ทู เค กับ Full เอช ดี ในปัจจุบันเนี่ย ตัวนี้ยังโอเคอยู่นะครับ สิบหก กิกเนี่ยยังพอถูๆไถๆไปได้อยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับจำเป็นที่จะต้องซื้อแรมเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าอีกสัก สามสี่ ปีอย่างเงี้ยมันเริ่มไม่พอ ก็ยังมีที่เหลือนะครับ คุณสามารถใส่เพิ่มได้ แล้วก็ SSD นะครับ SSD ก็จะใช้เป็น ดับเบิลยู ดี Black นะครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ จริงๆตัวนี้เนี่ยขนาด ห้าร้อย กิก ราคาไม่ถึง สองพัน แล้วนะครับ สามารถหาซื้อได้ใน Shopee นะครับ ผมเห็นอยู่ประจำเลยนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ส่วน Samsung ก็ตัว ห้าร้อย กิก อยู่ที่ประมาณ สามพัน มั้ง สาม หรือ หรืออาจจะ สองพัน กว่าๆ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมัน มันลดลงเยอะแล้ว แค่เว็บมันไม่ค่อยอัปเดตนะครับ นะครับ ส่วน สองร้อยห้าสิบ กิก ก็ราคาประมาณนี้แหละ ประมาณเดิมนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อได้นะครับ ถ้าคุณต้องการใช้ ห้าร้อย ก็จัด ห้าร้อย ไปเลยนะครับ มันต่างกันแค่ไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับ แล้วคุณก็ได้พื้นที่เพิ่ม สอง เท่าเลยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ต้องการใช้พื้นที่เยอะนะครับ หรือต้องการเก็บเกมจำนวนมากเนี่ย สามารถใช้ SSD ตัวที่รองลงมาได้อย่างพวก เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ นะครับ Western Digital Blue เนี่ย เพราะว่ามันก็แรงน้อยกว่าตัวนี้ประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าเทียบกับ SATA แล้วก็แรงกว่าพวก SATA ประมาณ สาม เท่าเลยทีเดียวนะครับ หรือคุณจะใช้เป็น SATA ธรรมดาก็ได้ เพราะว่าความเร็วในระดับประมาณ ห้าร้อย เมกเนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับเกมนะครับ แต่ทางที่ดีผมแนะนำอย่างต่ำๆสักพันหนึ่งดีกว่านะครับ ก็จะแนะนำเป็น Western Digital Blue นะครับ ต่ำๆ อาจจะซื้อตัว ห้าร้อย กิก ใส่เข้ามาเพิ่มกับ Black อีก ห้าร้อย กิก ก็ได้ หรืออาจจะใช้เป็น เป็น Black สอง ตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าบอร์ดตัวนี้มันใส่ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็ดู บี ห้าศูนย์ ตัวที่มันรองรับ M.2 ได้ สอง ช่องนะครับ หรือจะใช้เป็น SSD SATA ควบคู่ไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ มันโอเคนะครับ แล้วก็ power supply นะครับ power supply ก็จะใช้เป็น Silverstone ห้าร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมแนะนำเป็น Antec บี ห้าศูนย์ นะครับ เพราะว่าในสเปคนี้เนี่ยอย่างตัวการ์ดจอเนี่ยมันจะกินไปแล้วประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ รวมกับ ซี พี ยู รวมทั้งหมดเนี่ยมันอยู่จะมันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นิดๆนะครับ สามร้อย นิดๆนะครับจำนวนไฟที่กินนะครับ ซึ่งถ้าคุณใช้แค่ ห้าร้อย เนี่ย มันจะถือว่าสูบค่อนข้างหนักอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วผมแนะผมจะแนะนำให้ Full Load อยู่ที่ประมาณไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะแนะนำเป็นขั้นต่ำ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ หรือไม่ก็หาซื้อเป็นตัว หกร้อย วัตต์ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากลดงบสุดๆเลย ห้าร้อย ก็โอเคนะครับ แต่ว่ายิ่งเจ้าตัวนี้มันโหลดน้อยเนี่ย มันจะดีต่อสุขภาพเจ้าตัวนี้มากกว่า เพราะว่าถ้ามันเยอะมากๆแบบคุณโหลดเกือบเต็มตลอดเนี่ย เจ้าตัวนี้มันก็จะมีโอกาสเสื่อมไวกว่านั่นเองนะครับ ก็แนะนำเพื่ออายุที่ยืนนานนะครับ สำหรับสเปคนี้จริงๆมันก็อยู่ได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าคุณจะไม่พอใจนะครับ เอาจริงๆก็อีกสักประมาณ เจ็ดแปด ปีก็ยังได้นะครับ แต่การ์ดจออาจจะเป็นส่วนที่พังก่อนนะครับ เพราะว่าการ์ดจอนี่จะอ่อนแอสุดแล้วนะครับ ที่เหลือก็สามารถอยู่ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ cooler ก็ไม่ต้องนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ หรือใครที่อยากใส่ก็แนะนำให้อัปเกรดเป็นชุดน้ำอีกทีเลยแล้วกันนะครับ เช่นพวก Aura Flow นะครับ มาดูผล test กันเลยดีกว่านะครับ Red Dead Redemption สอง นะครับ Ultra ทู เค ได้ เจ็ดสิบ เฟรม Assassin's Creed Odyssey นะครับ Ultra ทู เค ได้ แปดสิบเอ็ด เฟรม Battlefield ห้า นะครับ Ultra ทู เค ได้ เก้าสิบ เฟรม Far Cry New Dawn นะครับ Ultra ทู เค ได้ แปดสิบสอง เฟรม จี ที เอ ห้า นะครับ Very High ทู เค ได้ แปดสิบหก เฟรม Fortnite Epic ทู เค ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฟรม Overwatch Ultra ร้อยเปอร์เซ็นต์ Render Scale ทู เค ได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด เฟรม Rainbow Six Siege Ultra ทู เค ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เฟรม Rainbow Six Siege Ultra Full เอช ดี ได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เฟรม และ Overwatch Ultra ร้อยเปอร์เซ็นต์ Render Scale Full เอช ดี ได้ สามร้อยห้าสิบหก เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งไอ้จริงในระดับ Full เอช ดี เนี่ยผมมองว่าโอเคการ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันสบายๆมากนะครับ ต่อให้คุณแบบเล่นเกมแบบกินสเปคค่อนข้างมากเนี่ย คุณก็ยังสามารถที่จะปรับสุดโดยหวัง frame rate หลักร้อยได้นะนะครับ ซึ่งมันมันโอเคเลยสำหรับเกมในปัจจุบันนะครับ ตัวนี้การ์ดจอตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวที่กลางๆนะครับ รหัส หกสิบ มันจะค่อนข้างปิ่มๆสเปค requirement ในเกมใหม่ๆ ในยุคนั้นๆนะครับ ตามรหัส หกสิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะถือว่าโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าจะมากกว่านิดหนึ่งนะครับ ก็สามารถเล่นเกมได้ในแบบอีกปี สอง ปีได้โอเคนะครับ ในระดับ Full เอช ดี โดยปรับสุดได้นะครับ ส่วนในระดับ ทู เค เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปิ่มๆในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม เกมในปีหน้าอาจจะต่ำกว่า หกสิบ เฟรมนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังพอถูดูได้ไถไปได้นะครับ ส่วนในระดับ โฟร์ เค เนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกว่า frame rate นี่น่าจะตกไปประมาณ สามสิบสี่สิบ เลยนะครับ และในเกมที่มันไม่ได้กินสเปคมากนะครับ พวกเกม เอฟ พี เอส อย่าง พวก Overwatch หรือว่า Rainbow Six Siege เนี่ยนะครับก็ทำ frame rate ได้เยอะมากนะครับในระดับ Full เอช ดี เนี่ยเรียกได้ว่าประมาณ สามร้อย เฟรมทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ในระดับ ทู เค เนี่ยก็ยังคงทำได้เป็น ร้อย เฟรมนะครับถ้าคุณเอามาเล่น โฟร์ เค เองก็ลื่นๆนะครับถ้าคุณกะแค่สัก หกสิบ เฟรมอย่างเงี้ยเกินอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วจอที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นจอ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ หรืออาจจะเป็นจอ ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับแต่ถ้าคุณเล่น โฟร์ เค ก็แค่ โฟร์ เค หกสิบ ก็พอ มันจะไม่ค่อยเกินเลข หกสิบ แล้วนะครับยกเว้นพวกเกมแนว เอฟ พี เอส อาจจะโอเคได้อาจจะโอเคยังลื่นอยู่บ้างนะครับแต่ก็รวมๆก็ประมาณนี้นะครับซึ่งสเปคนี้ก็จะสต็อกทั้งหมดนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของ ซี พี ยู อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณ OC สักหน่อยนะครับก็สามารถเพิ่มความแรงได้มากกว่านี้อีกนะครับสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็แนะนำเอาไว้มีชุดน้ำเอาไว้จัดซิลิโคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณเต็มที่เมื่อไหร่คุณพร้อมเมื่อไหร่ก็ก็ค่อย OC แล้วกันนะครับเอาทีเดียวยาวๆไปเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือผล test เนี่ยปกติแล้วผล test นี่ผมจะอ้างอิงจากช่องที่เขา test ใหญ่ๆนะครับช่องที่เขาทำให้ดูเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันใหม่มากนะครับสามศูนย์หกศูนย์ที่ใหม่มากมาเมื่อวานนะครับผมเลยไม่มีผล test มากนะครับดังนั้นแล้วผมจะเอาเป็นของช่องเล็กๆนะครับที่เขา test แยกเป็นเกมๆไปนะครับและก็จะรวมๆมาหลายๆช่องนะครับซึ่ง frame rate ที่ได้เนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันบ้างเวลาคุณเล่นจริงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ชินกับการปรับของเขานะครับคือบางทีเขาคือบางทีคำว่า Ultra เหมือนกันเนี่ยมันจะมี setting รายละเอียดย่อยที่แตกต่างกันนะครับเช่นพวก เอ็ม เอส เอ เอ ที เอ็กซ์ เอ เอ อะไรพวกนี้นะครับอย่าง Render Scale Anisotropic อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถปรับได้ต่างกันนะครับแต่หลักๆก็คือปรับเกือบสุดทุกเกมนะครับจะเรียกว่าปรับสุดเลยก็ได้นะครับแทบจะไม่มีตัวไหนที่มันไม่ได้ตันนะครับอาจจะมีบางโหมดที่ปิดเอาไว้นะครับเช่นพวก Ray Tracing หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่มันกินสเปคค่อนข้างมากอันนี้ก็จะปิดเอาไว้นะครับเผื่อคุณลองปรับตามแล้ว frame rate มันมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆถ้าคุณปรับแค่ Ultra เฉยๆแล้วอย่างอื่นปิดไว้อะ frame rate มันมากกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะอันนี้คือเรียกได้ว่าแทบสุดอะนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ